วันนี้นะคะ ปุ๊กสั่งหมอนนะ ไปถวายสังฆทานนะคะ ก็จะมีหมอนนะ มีผ้าห่มค่ะทุกคน แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว วันนี้นะคะก็สั่งทั้งหมด สาม ชิ้นนะ อาจจะเอาไปถวายให้กับหลวงพ่อที่วัดไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาชมนะทุกคน อนุโมทนาบุญครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราถึงนะคะ วัดตะโกแล้ว ไปกันเลยถนนดีนะคะทุกคนใครที่จะมา
ไม่เราจะไปไหว้ตรงนู้นด้วยไงที่เราจอดรถ
ทุกคนหลังจากที่เราไปจอดรถมาแล้วนะคะ วัดตะโกบริเวณใหญ่มาก เราต้องไปจอดรถที่ลานจอดรถนะ แล้วเราก็เดินนะคะ มาทำบุญกันมาไหว้หลวงพ่อก่อน ตอนนี้เราแวะซื้อนะคะ ดอกบัวนะคะ มาไหว้พระทุกคน สิบบาททุกคน วันนี้นะคะ เอาบุญมาฝากนะ ก็เงินนะคะที่ได้จากการขายผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ดี Contact ดี Bone นะ ก็บุ๊กก็นะคะนำเงินจำนวนหนึ่งนะคะ มาร่วมทำบุญ เอาวันนี้อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศวัดตะโกนะคะ ทุกคนจะบอกเลยว่าสถานที่ใหญ่มาก ในที่สุดเราก็ได้มาไหว้นะคะ วัดหลวงพ่อรวยอยู่ที่วัดตะโกทุกคนโอ้โหเจดีย์งดงามมากๆนะคะ วันนี้เราเดินทางจากกรุงเทพอาค่ะทุกคนสำหรับใครที่คะที่จะทำบุญถวายสังฆทานนะคะ ก็ต้องมาณจุดบริเวณนี้นะคะ
เชิญเลยครับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับ
อ่ะ วันนี้นะคะบุ๊กนะคะก็
ขึ้นมาด้านบนนะครับ
ซื้อนะคะ
ทำบุญถวายสังฆทานตามกำลังศรัทธานะครับ
สังฆทานมาถวายเดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้เราซื้ออะไรมาบ้างนี่ค่ะทุกคนนะคะ
นะครับ
วันนี้เราซื้อผ้าคุณหนูหมอนนะคะ แล้วก็ผ้าห่มนะคะ มาถวายสังฆทานอนุโมทนาบุญนะคะ เงินจากการขายผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะอ่าทุกคนนี่ก็นะคะบุ๊กมาซื้อนักที่ดินถวายนะคะ เป็นการร่วมทำบุญซื้อที่ดินนะคะ ถวายพุทธบูชานะ ก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งนะทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเราหยอดเลย นี่นะคะ ตารางวาละหนึ่งร้อยนะ ก็อนุโมทนาบุญทุกคนเลยนะคะ และทางวัดนะคะก็จะมอบ
โฉนดที่ดินโฉนดที่ดินพร้อมภาพหลวงพ่อนะครับสองแผ่นนะครับเอาไปใส่กรอบบูชาได้เลยนะครับ
เป็นโฉนดที่ดินให้นะคะทุกคน โอ้
ขอพรหลวงพ่อมีที่ดินอยู่อาศัยร่ำรวยเงินทองแล้วนำไปใส่กรอบบูชาได้เลยนะครับ
โอเค ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ปุ๊กนะคะได้นำเงินจำนวนหนึ่งนะคะ ที่ปุ๊กขายผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะซื้อหมอนนะคะผ้าห่มแล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็รวมกับบริจาคถวายสังฆทานไปแล้วนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะสำหรับคน ที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ผู้ป่วยที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงดีวันดีคืนไม่เจ็บไม่จนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะร่ำรวยนะคะ วันนี้นะคะเอาบุญมาฝากบรรยากาศที่วัดตะโกนะคะ ทุกคนใครไม่เคยมาต้องลองมานะคะ เรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็บริเวณกว้างนะคะ ถึงแล้ววัดตะโกมีแต่รวยนะคะ ก็จากกรุงเทพเรานะทุกคนก็ใช้ระยะเวลาแค่ประมาณสองชั่วโมงก็คือหนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นเอง แต่ว่ามานะทุกคนอิ่มบุญมากๆบรรยากาศในวัดคือแบบว่ากว้างขวางนะคะ วันนี้ก็อิ่มบุญมากๆเลยอะเอาบุญมาฝาก ทุกคนดูชื่อนะคะ น้ำตกเงินไหลมาอ่ะใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เงินไหลเทมานะคะ
ไหน ไหน
ร้อยล้านพันล้านเลยนะคะ
ก็อันนี้สวย